โอเค ทุกคนสวัสดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆนะครับ ลองจับความรู้สึกของตัวเองดูนะครับ ว่าในแต่ละวันน่ะ เพื่อนๆนั้น มีหน้าตาเป็นยังไง เพื่อนๆลองดูนะครับ ข้างหลังผมนี่ นี่เป็นภาพวิวของก้อนเมฆ ก้อนเมฆนะมีก้อนเมฆสีขาวกับก้อนเมฆสีเทาหรือว่าก้อนเมฆสีดำ ผมจะแยกเป็นสองประเภทนะครับเพื่อนๆ ประเภทแรกคือก้อนเมฆสีขาว ประเภทต่อไปประเภทที่สองคือก้อนเมฆสีดำ ก้อนเมฆสีดำกับก้อนเมฆสีขาวนะครับ มันเปรียบเสมือนกับ หน้ายิ้มยิ้มของเรานี่ หน้ายิ้มนี่คือก้อนเมฆสีขาว นะครับ ส่วนหน้าอย่างเงี้ย หน้าเหมือนตูดอย่างเงี้ย เนี่ยคือก้อนเมฆสีดำ นะครับ และเพื่อนๆลองจับจิตสำนึกหรือว่าจับอาการของเพื่อนๆดูนะครับว่าเพื่อนๆน่ะ มีหน้าที่เป็นเมฆสีขาว หรือว่าหน้าที่เป็นเมฆสีดำมากกว่ากัน นะครับ ถ้าหากคุณมีหน้าที่เป็นเมฆสีขาวคือหน้ายิ้ม อย่างนี้ตลอดเวลา แน่นอนล่ะครับ คุณ จะเป็นที่น่ารักหรือว่าเป็นที่รักใคร่สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอ่าไม่ว่าใครเห็นก็ตามแต่ก็อยากเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับคุณด้วย แต่ถ้าหากว่าหน้าคุณเนี่ยบึ้งบึ้งดำดำเหมือนเมฆก้อนดำนะครับ รับรองได้ครับเพื่อนๆไม่มีใครอยากใกล้คุณแน่นอน ส่วนตัวผมเองนะครับ หน้าผมเนี่ย ยิ้มตลอดเวลานะครับ ยิ้มเท่านั้นที่ครองโลกนะครับ ยิ้มเท่านั้นที่ครองรัก ยิ้มเท่านั้นที่มีความสุข และยิ้มเท่านั้นที่มีความสนุก และที่สำคัญ ยิ้มเนี่ยแหละครับ สร้างแรงบันดาลใจ และสร้างเงินนั่นไงให้กับคุณและผมนะครับ ผมร่ำรวยจากรอยยิ้ม ผมมีความสุขจากรอยยิ้ม คุณก็มีความสุขจากรอยยิ้มได้เช่นกันจำไว้นะครับเพื่อนๆ ลองนำไปใช้กันอยู่ ยิ้มทุกวันสร้างรอยยิ้มนะครับ สร้างสวรรค์ สร้างแรงบันดาลใจ ด้วยการยิ้ม